Headline หนึ่งสามห้า กระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์จากข้อมูลจริงด้วยมุมมองเป็นกลางไม่ยึดติดฝ่ายใดเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
Headline หนึ่งสามห้า ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทย และพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่จุดหมายที่ดีขึ้นกว่าเดิม กับเราสองสาว เจ ที และ เจ บี ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline หนึ่งสามห้า ทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้สถานการณ์ปะทะชายแดนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากนักนะคะ ก็ต้องรอผลการประชุมเอ่อ จี บี ซี ที่จะสิ้นสุดในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ช่วงนี้เอ่อทางรายการเอ่อ Headline หนึ่งสามห้า เนี่ยทาง เจ ที และ เจ บี ค่ะ ก็เลยจะขอพาทุกท่านมาร่วมติดตามข่าวทางด้านการเมืองภายในประเทศกันอย่างเข้มข้นขึ้นสักหน่อยนะคะ สาเหตุก็มาจากเมื่อวานนี้เองล่ะค่ะ ที่ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ใช้ช่วงชุลมุนน่ะนะคะ เซ็นปลดล็อกเอ่อพนันโป๊กเกอร์หรือการเล่นไพ่เนี่ยให้ถูกกฎหมาย พวกเราก็ตอนนี้ก็กำลังรอฟังเหตุผลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมกระทรวงมหาดไทยถึงได้ทำเช่นนั้นน่ะนะคะ ส่วนประเด็นในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเอ่อของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะคะก็เข้ายื่นชื่อกับท่านประธานวุฒินะคะ ส่งขอส่งศาลวินิจฉัยสมาสมาชิกศาลวินิจฉัยสมาชิกภาพค่ะ
สมาชิกภาพ
หนึ่งร้อยสามสิบหก สวสีน้ำเงินที่ถูกกล่าวอ้างว่าหัวเลือกตั้งแล้วก็ในกระบวนการนี้ทั้งหมดก็ถูกแอบอ้างไม่ไม่ใช่ถูกแอบอ้างค่ะ ถูกกล่าวอ้างอีกเช่นกันว่าน่าจะอยู่ภายใต้ภายใต้การกำหนดทิศทางของพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ชวนลงลึกในรายละเอียดกันกับคุณ เจ ที ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็ในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีความพยายามกันมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานนะคะ ของสวกลุ่มเรียกสวพันธุ์ใหม่
อ่า
ที่เขาบอกกลับไปกับสังคมว่าเขาเป็นอิสระไม่ได้อยู่ภายใต้พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็อย่างไรก็ตามสวทั้งหมดมีสองร้อยคนเนี่ย คือขอเสียงอย่างน้อยหนึ่งในสิบหรือประมาณยี่สิบคนจากสองร้อยอะค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าการหาเสียงเพื่อจะลงชื่อครั้งนี้ทำได้ได้อย่างยากลำบากมาก เพราะว่าในแง่หนึ่งกลุ่มกลุ่มสวพันธุ์ใหม่เนี่ยหาทำเรื่องนี้มาอย่างยาวนานเพิ่งมาได้เสียงเมื่อวานนี้เองอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนเหมือนกันว่าสวเราอาจจะไม่ค่อยเป็นอิสระมากนัก หรืออาจจะดูเกรงๆกลัวๆอะไรบางอย่างนะคะ
อืม ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ก็ได้แล้วอะนะคะก็คือขั้นตอนก็คือจะลงชื่อแล้วก็นำหนังสือเนี้ยค่ะ ยื่นให้ประธานวุฒิสภา
ค่ะ
คือคุณมงคลสุรสัจจะ เพื่อที่จะต้องอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพให้สิ้นสุดลงอะค่ะ
ค่ะ อื
ซึ่งตรงนี้ถ้า
ม
มองมองตามขั้นตอนเนี้ยค่ะ เชื่อลึกๆว่าอ่าอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นมากนักเพราะว่าคุณมงคลสุรสัจจะอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในหนึ่งสามหกสว
ค่ะ
ที่ที่ถูกอ่ากล่าวหาด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นในเชิงของทางการเมืองอ่า
ค่ะ
ต้องจับตาดูว่าจะมีการดองเรื่องไหม
อ่า
การดึงเรื่องหรือเปล่าการเก็บเข้าลิ้นชักหรือเปล่าอย่างไรก็ตามในเชิงของกลไกทางทางการเมืองถ้าแบบไม่ทำตามทั้งที่รัฐธรรมนูญกำหนดมาแล้วอะค่ะก็อาจจะแบบมีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื มแต่จริงๆเรื่องนี้ก็ก่อนเกิดเหตุการณ์เอ่อปะทะชายแดนเราก็มีการพูดเรื่องนี้มาอย่างเข้มข้นก็หลายเดือนแล้วนะคะแต่ว่าดูเหมือนเงียบไปและนิ่งไปอย่างอย่างมีนัยยะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นอย่างที่ว่าเนาะในเชิงของสถานการณ์ด้วยคนก็เลยจับจ้องที่ชายแดนแต่ในเรื่องเนี้ยค่ะในเชิงหนึ่งก่อนหน้านั้นก็มีกกตกับ ดี เอส ไอ นะคะที่เขาก็สอบสวนอยู่ตอนนี้ทางกกตก็
ค่ะ อืม
ส่งให้เลขาธิการกกตเพื่อจะส่งให้คณะกรรมการกกตใหญ่พิจารณาค่ะก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาซึ่ง
ค่ะ
ความจริงน่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะแต่ว่าต้องต้องรอก่อนทั้งนี้นะคะในการที่กลุ่มสวสามารถรวมเสียงได้แล้วก็ยื่นอีกขั้นตอนตรงนี้ได้อะค่ะก็คืออาจจะทำให้เรื่องเร็วขึ้นถ้าคุณมงคลเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เก็บเรื่องไว้อะนะคะอือหือเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องติดตามจริงๆในค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เราพูดได้ไหมคะว่าตอนนี้ฝ่ายนิติบัญญัติของเราล้มเหลวมาก เพราะว่ามีการเมืองเข้ามาแทรกแซงในกระบวนการอิสระที่ ที่ไม่ควรจะเป็นนะคะ คุณเจที
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่กลุ่มสวพันธุ์ใหม่ระบุเหมือนกันค่ะว่าในการทำงานของสวที่ผ่านมารู้สึกเหมือนเป็นการทำตามใบสั่งอะค่ะแม้กระทั่งเลือกองค์กรอิสระที่เราเคยคุยกันต่อเนื่องเลยเนาะว่าแบบถ้าที่มามันไม่ดีอะค่ะถ้าที่มามันมีความเอ็นเอียงเอ่อการตัดสินหรือว่าแบบมันจะมีการติดค้างบุญคุณกันอะเขาก็จะแบบว่าตัดสินหรือว่าทำหน้าที่องค์กรอิสระนั้นไม่ไม่อิสระจริงอะค่ะจะถูกครอบงำนะคะตรงนี้แบบมีตัวอย่างในของการ
อืม ค่ะ ได้ไม่ จริง
สรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่ง
อ่าเมื่อไม่นานมานี้เองที่ทางคุณเจทีได้วิเคราะห์ไว้
ก็มีใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะก็มีนักวิชาการที่แบบเป็นด้านรัฐศาสตร์จริงๆแต่สุดท้ายก็แบบถูกปัดตกไปแล้วก็กลายเป็นอธิบดีกรมทางหลวงมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งพอเช็คประวัติก็แบบเอ้ยแบบเหมือนอาจจะใกล้ชิดกับพรรคภูมิใจไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นคำถามที่เหมือนแบบว่าเอ่อสังคมก็ตั้งคำถามก็ก็เป็นเรื่องที่สวกลุ่มเนี้ยค่ะต้องตอบให้ได้เหมือนกันว่ามีวาระอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอื ม ค่ะ จริงๆในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเราก็ไม่ได้อยากให้เข้ามามีอำนาจเหนือนะคะองค์กรอิสระจริงๆเพราะว่าในประเทศไทยเองก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ใช่ ค่ะค่ะ
ก็ยังคงฝังรากลึกและเราก็พยายามแก้ปัญหาในเรื่องนี้กันมานานมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เหมือนอย่างกรณีของตึกสตงเนี่ยณปัจจุบันเองเราก็เวลาผ่านล่วงเลยมาหลายเดือนหลังจากที่เกิดเหตุตึกถล่มเมื่อประมาณปลายเดือนมีนา
ค่ะ
ในเหตุการณ์อย่างเงี้ย เจบีคิดว่าถ้าเป็นในต่างประเทศอะคงจะหาคนผิดแล้วก็ตัดสินตัดสินความผิดมีการชดเชยเยียวยากันได้เร็วกว่านี้แต่ของเราก็
ค่ะค่ะ
ลากมาเรื่องล่วงเกิน
ใช
ครึ่งปี่แล้วยิ่ง
บางครั้งอือหือ
ยิ่งถ้าองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระอีกเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเลวร้ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเอ่อ เนาะเราเราในฐานะประชาชนก็จะรู้สึกเหมือนกันแล้วว่าแบบบางครั้งอาจจะเกิดจากเขาว่ากันว่าคนไทยลืมง่ายหรือเปล่าอะค่ะซึ่งในตรงเนี้ยก็ต้องมาแก้ที่ประชาชนเหมือนกันเราต้องทวงเรื่อยๆแบบว่าเออต้องต้องตื่นตัวใช่เราต้องตื่นตัวที่จะ
ค่ะ ต้องไม่ลืม อย่าให้เป็นคนไทยลืมง่าย
ค่ะใช่เพราะว่าบางครั้งในเชิงของฝ่ายการเมืองเขาก็จะอาศัยทริคนี้เหมือนกันที่แบบเออลืมๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ลืมในแนวเนี้ยนะคะทั้งนี้นะคะในเชิงของเอ่อเรื่องสวทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าประเทศไทยอะค่ะแบบเราปกครองโดยหลักประชาธิปไตยมันต้องมีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการที่ต้อง
ค่ะ
balance ตรวจสอบซึ่งกันและกันแต่ถ้าเมื่อใดที่เหมือนแบบฝ่ายการเมืองสามารถครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติได้สั่งซ้ายหันขวาหันได้อะมัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นการทำลายระบบประชาธิปไตยอะค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยจะถึงขั้นยุบพรรคภูมิใจไทยไหม เพราะว่าเรื่องนี้มันจะคู่ขนานไปกับที่กกตแล้วก็
ค่ะ
ดี เอส ไอ สอบอะค่ะ เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้วตรงนี้เอ่อด้วยด้วยความที่ว่าเราเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราก็พอทราบว่าคุณเจทีเองก็เรียนทางด้านรัฐศาสตร์มาคราวนี้เนี่ยมุมมองต่อการแก้ปัญหาในเรื่องการสรรหาสวเพราะว่าเหมือนเอ่อก็มีคนพูดเหมือนกันว่ากฎหมายฉบับล่าสุดในการสรรหาสวขึ้นขึ้นมาดำรงตำแหน่งอะ
ค่ะ อืม
มันมีจุดบอดอยู่
ค่ะค่ะ ใช
ตรงนี้เราสามารถจะมีแนวทางแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างไหมคะหรือว่ามีมุมที่เราควรจะสรรหาสวใน
่
แนววิธีนี้หรือว่าจะกลับไปใช้กฎหมายฉบับเก่าหรืออะไรอย่างนี้มั่งไหมคะคุณเจที
ค่ะก็เป็นเรื่องที่พูดกันนะคะเพราะว่าในแง่หนึ่งเอ่อระบบปัจจุบันที่ปล่อยให้มีการสรรหากันว่ากันว่าทุกพรรคก็ใช้วิธีการนี้แต่ปรากฏว่าพรรคสีน้ำเงินอาจจะแบบใช้ได้ผลกว่าเพราะมีกลไกเยอะกว่าอ่าว่ากันว่านะคะคือเพราะฉะนั้นนะคะแล้ว
ค่ะ
เอ่อพอพิจารณาย้อนหลังกลับไปอ่ะบางครั้งถ้าให้เหมาะกับสภาพสังคมไทยจริงๆอ่ะก็ บางครั้งอาจจะต้องมีการสรรหาที่เหมือนแบบคือคือโดยส่วนตัวของเจทีแบบ เอ่อเห็นรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนะคะที่แบบแบ่งกันคนละครึ่งอันเนี้ยจะ
ค่ะ
balance กันได้ดีกว่า
ค่ะ
มากกว่าปล่อยให้ฮั้วกันมาขนาดเนี้ยเพราะบางครั้งเอ่อสวเป็นสภาสูงอะค่ะเราต้องการคนที่มีเอ่อทั้งเป็นความรู้วุฒิภาวะต่างๆที่ค่อนข้างเหนือที่ต้องสกรีนมาแล้วจริงๆอะค่ะไม่ใช่คนทั่วๆไป
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องยอมรับตรงนี้ก็ได้ว่าสังคมไทยเรายังอยากจะได้แบบผู้ใหญ่ที่คอยมาดูแลภาพรวมที่แบบมีความรู้อย่างจริงจังมา
ค่ะ ค่ะ
มามาดูภาพรวมเรื่องกฎหมายเรื่องต่างๆให้กับสังคมเราอาจจะแบบร้อยหนึ่ง
ค่ะอืมแต่ว่า สวในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยค่อนข้างมาจากเอ่อ
ร้อยพ่อพันแม่ก็ก็คือก็เป็น
อ่าค่อนข้างแบบว่าทุกทุกสถานะของชนชั้นทางสังคมซึ่งอย่างที่คุณเจทีบอกว่าเราอาจจะต้องการคนที่มีมาตรฐานและมีศักยภาพพอสมควรในการ
ใช่
มาเอ่อเขาเรียกว่ามา กำหนดภาพรวม
ค่ะค่ะมาช่วยกันดูอะค่ะเพราะเพราะว่าก็เป็นเหมือนเอ่อสวก็มีหน้าที่แบบเอ่อดูแลภาพรวมตรวจสอบกฎหมายต่างๆก็คือเราเราเราใช่ใช่เราต้องการคนที่มีคุณภาพ
อือฮึ ต้องรู้เท่าทันสส อาจจะถ้าถ้าเป็นเอ่อชาวบ้านทั่วอ่าแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปที่ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ไม่น่าจะเอาอยู่เนาะใช้คำนี้
มีประสบการณ์ อืม ค่ะเพราะมันไม่ได้ง่ายนะคะพิจารณากฎหมายอะมันไม่ได้พิจารณาง่ายๆนะคะมันต้องแบบมีประสบการณ์หรือว่าแบบมันมันต้องระดับหนึ่งมากๆเลยค่ะ
ต้องมอง scenario ของประเทศไทยออกด้วย
ค่ะค่ะน่าจะได้ผลมากกว่าที่จะแบบน่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยมากกว่าตรงนี้ก็เชื่อว่าเราไม่ไม่อ่ามีคนคิดละค่ะกับสภาพที่มันเกิดขึ้นอ่ะอืมเพราะว่าเหมือนกลายเป็นว่าสภาสวที่เป็นสภาสูงแบบกลับไม่ได้รับความเคารพกับเหมือนทำงานล้มเหลวอย่างเงี้ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทยก็ไม่ได้อยากได้มากนักแล้วก็อยากจะพัฒนาเพื่อให้แบบอ่ารัฐสภาของไทยอ่าไปได้ไกลมากกว่านี้เป็นที่เคารพมากกว่านี้
อืม ค่ะ ตรง อืมตรงนี้จริงๆก็ไม่ใช่แค่ในระดับประชาชนที่เราจะต้องมี critical thinking
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอ่อคอยจับตาดูแต่ในแง่ของคนที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการสรรหาแบบเนี้ยก็อาจจะต้องแบบมี
ค่ะ
mindset บางอย่างที่ฉันไม่ได้ต้องการเงินเพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้แต่แต่มัน
ใช่ไม่เป็นเครื่องมือของใคร
ใช่ค่ะเราอาจจะต้องมี mindset ว่าต้องไม่ยอมที่จะแบบให้เงินมาซื้อเพื่อที่จะไปนั่งตำแหน่งที่ตัวเองไม่มีความสามารถด้วย
ใช่ค่ะต้องเดี๋ยวเรารอดูการสอบสวนให้ในระยะยาวนะว่ามันจะเป็นอะไรบ้างเพราะว่ามันใช้คนเยอะมากครั้งนี้ถ้าแบบเหมือนการสอบสวนเป็นไปอย่างโปร่งใสก็เออเจทีเชื่อว่าสังคมจะได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เยอะมากว่าแบบขบวนการฮั้วเอ่อการสมยอมกันในทางการเมืองมันมันทำได้อย่างไรบ้างค่ะแล้วเราก็น่าจะได้บทเรียนนั้นสำคัญแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ป้องกันว่าไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอะค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามก็อยากให้ทุกคนแบบเอ่อกลับมาคิดว่าเราในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งอ่ะจะช่วยพัฒนาประเทศได้อย่างไรอย่างน้อยการการไม่ทุจริตคอร์รัปชันก็ช่วยได้แล้วอะนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณข่าวต้นทางจากทางผู้จัดการด้วยนะคะ
ค่ะและนี่คือ Headline หนึ่งสามห้า รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ประเทศไทยวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะฝากกดติดตามกดแชร์ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
Headline หนึ่งสามห้า ประเด็นสำคัญเราคัดให้คุณสรุปชัดเข้าใจภาพใหญ่แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ